สวัสดีครับ ริวนะครับ อิงครัตน์ ดำรงศักดิ์กุลครับ รับบทเป็นไอนะครับในเรื่อง
สวัสดีครับผม PutterPhubase ปัทมนะครับรับบทเป็นยูครับในเรื่องครับ
Character เป็นยังไงบ้าง
ครับผม character ของไอแล้วก็ character ของริวก็มีความคล้ายกันอยู่ครับ แต่ว่าเป็นคนที่มีความสุข alert แล้วก็เป็นแบบซนๆหน่อยเป็นคนแบบแอบซนๆแอบขี้กัดกับพี่ชายอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกว่าอ่าเป็นคนที่มีความฝันเหมือนกับเด็กวัยรุ่นทั่วไปเลยครับตัวละครไอ
ก็
สำหรับตัวละครยูนะครับถือว่าเหมือนกับพัตเตอร์ยังไงเนี่ยก็เอาจริงมีความเหมือนกันอยู่สูงเหมือนกันครับอย่างเช่นแบบเขาเป็นคนมีความ romance หรือว่าจะบอกว่าเออเราเป็นคนโรแมนติก
เฮ้ยใช่เหรอ
ก็ไม่ได้ขนาดเท่าพี่ยูแน่ๆครับก็คือความแตกต่างเนี่ยก็คือจะมีว่าพี่ยูจะมีความเก็บรายละเอียดสูงมากครับซึ่งผมอาจจะไม่สามารถเก็บรายละเอียดเท่าพี่ยูได้ขนาดนั้น
นี่ถือเป็นเรื่องแรกของทั้งคู่เลยไหมคะ
ถือว่าเป็นตัวหลักเรื่องแรก
ใช่ครับเหมือนกันใช่
ของผม เหมือนกันครับ
แล้วก็การมาเจอกันครั้งแรกด้วยใช่ไหม
ใช่ครับเป็นการมาเจอกันครั้งแรกเลย
ใช่ครับ
ตื่นเต้นไหมคะมาแบบมามาได้เล่นด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นตื่นเต้นแต่ว่าช่วงแรกๆตื่นเต้นมากกว่าครับแบบว่าพอแบบได้ร่วมงานกันได้เวิร์กช็อปกันอะไรเงี้ยครับมันทำให้แบบค่อนข้างที่จะสนิทกันมากๆจนตอนเนี้ยแบบชิลแล้วอะครับครับ
ทำการบ้านเยอะไหมคะในแต่ละครั้งอะไรอย่างเงี้ยที่เข้าเข้าฉากเข้าซีน
ก็มีไปเวิร์กช็อปมีไปเวิร์กช็อปครับ
ใช่ครับเอ่อทำการบ้านยังไงก็คือเวิร์กช็อปเรียกว่าเวิร์กช็อปได้เยอะเหมือนกันใช่ใช่ใช้เวลาในการเวิร์กช็อปเยอะมากครับซึ่งก็เป็นผลดีมากๆเวลาที่เราจะได้เข้าซีนต่างๆที่แบบเป็นสิ่งที่มันยากๆ
ใช่ ก็ต้องขอบคุณครูอองด้วยครับ
ใช่แล้วครับ
นะครับอ่าที่แบบว่าเขาแบบเขาสอนเราเยอะมากจริงๆทำให้เราแบบเตรียมพร้อมการที่จะต้องรับมือกับสถานการณ์ตรงหน้าให้แบบถ่ายให้เร็วที่สุดแล้วก็ให้ดีที่สุดอะไรเงี้ยครับก็
คือเขาจะสอนประมาณแบบการรับบทจากต่างๆครับโดยซึ่งพอเอาไปใช้จริงในกองเนี่ยถือว่าเป็นประโยชน์มากๆ
ตอนนี้เริ่มถ่ายไปบ้าง
โอ้
โอ้โฮ
ตอนนี้ถ่ายไปแล้วครับ แล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายไปฉายไปด้วยครับ แล้วก็ตอนนี้ถ่ายมาประมาณแบบ ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ดคิวแล้ว แต่ว่าทั้งหมดมีประมาณแบบสามสิบสามประมาณนี้ครับ ก็อีกประมาณ หกเจ็ดคิวก็หมดแล้วครับ
ใช่ครับใกล้แล้วครับ
บรรยา บรรยากาศในกองเป็นยังไงบ้าง
สนุกมากสนุกมากครับ
สนุกมากจริงๆอันนี้ต้องต้องบรรยากาศในกองคือสนุกมาก
ใช่ใช่ใช่
รู้สึกว่าเป็นกันเองมากๆครับแบบว่าตอนแรกแอบกลัวมากกว่านี้แบบจะเครียดหรือเปล่าจะอะไรก็แต่ว่าทางกองก็สามารถทำให้เราแบบ relax กันได้สุดๆเลยครับก็แบบ
ใช่
แสดงความเป็นตัวเองขั้นสูงสุดออกมาได้เลย
มาก
<chuckles>
เรื่องนี้มีฉาก เอ็น ซี เยอะไหม
ๆมีมีมีครับผมแต่ว่า ก็ประมาณนึงแล้วกันนะเพราะว่าไม่รู้สึกว่าเยอะมาก
อืมประมาณ
แต่ก็สองสามวันที่ผ่านมาก็ค่อนข้างจะเยอะอยู่ <laughs> แต่ก็ก็ประมาณแล้วก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้แบบยากหรือว่าแบบเป็นปัญหาของเรา
<chuckles> ต้องออน ใช่ครับใช่
เวลาเข้าฉากกันมันเขินกันไหมคะ
หมายถึง เอ็น ซี ใช่ไหมครับ
เอ็นซีใช่ไหมครับ
ใช่
เวลาเข้าฉาก
ก็มีเขินบ้างแต่ว่าก็ผ่านไปได้แล้วก็จะไปแบบแนวฮาๆซะส่วนใหญ่
ใช่รู้สึกว่าเราแบบอยู่กันมาสักพักแล้วอะใหญ่ๆแล้วรู้สึกก็เลยรู้สึกอาจจะรู้สึกว่าเราผ่อนคลายลงแล้วก็สนิทกันมากขึ้นด้วย
แล้วเรา ลายพฤติกรรมยังไงแบบให้มันรู้สึกผ่อนคลายอะไรอย่างเงี้ย
ละลายพฤติกรรมยังไง
ส่วนใหญ่เราจะไป ก็นั่งเล่นนั่งคุยกันมากกว่านั่งเล่นเกมด้วยกันหรือว่าแบบว่าไปกินข้าวด้วยกันหรือแบบแต่ถ้าเกิดก่อนเข้าซีนอ่ะเราก็จะมานั่งคุยกันก่อนว่าเออเราจะแบบ
นัดกัน
นัดกันว่าเราจะเล่นกันประมาณนี้นะจะแบบไม่เกินนี้ขอบเขตคือประมาณไหนอะไรเงี้ยครับ
เป็นการแบบอนุญาตกันก่อนแต่เอาจริงรู้สึกว่าสนิทกันแบบในพัตเตอร์กับริวอยู่แล้วนะครับก็เลยแบบทำให้เคมีมัน
ใช่
สนุก
แล้วที่บอกว่าเรามาแบบเต็มเรื่องเรื่องแรกใช่ไหมความคาดหวังของเรื่องนี้มันเป็นยังไง
ความคาดหวังส่วนตัวก็ก็ค่อนข้าง ส่วนตัวก็ค่อนข้างคาดหวังเหมือนกันลึกๆข้างในเพราะว่าเราก็แบบทำงานกันค่อนข้างที่จะเหนื่อยเหมือนกัน
หนักหน่วง
แบบว่าแบบตั้งแต่หกโมงเช้าถึงสี่ทุ่มห้าสี่ทุ่มอะไรเงี้ยครับแล้วแบบ
หาบ้านติดกัน
เราก็สองคนก็แบบพยายามเต็มที่แล้วก็ตั้งใจมากๆก็รู้สึกว่าคาดหวังให้มันออกมาดีแล้วก็คาดหวังให้แบบทุกคนชอบ
ใช่ครับก็รู้สึกว่า ถ้าเกิดถามส่วนตัวเนี่ยก็คงคาดหวังอยู่แล้วครับผมแล้วก็ผมก็คิดว่าทีมงาน Produce หรือว่า คนที่คอยช่วยคอยด้วยเนี่ยไมเคิลของเราอยู่เบื้องหลังเนี่ยเขาก็คาดหวังเหมือนกัน ก็เพราะว่าทุกคนทุกฝ่ายเนี่ยทำงานกันมาหนักหน่วงจริงๆเลยอยากคงอยากให้มัน
ใช่
แล้วเรื่องนี้มันแบบการถ่ายทำมีอุปสรรคอะไรไหม
โอ้จริงๆให้เล่าอ่ะเยอะมากเลยครับ
อ๋อ
แบบว่ามันจะมี มันมีหลายอุปสรรคมากๆในแต่ละครั้งที่แบบมีคิวมีฟ้าฝนบ้างมีแบบว่าเหตุการณ์แบบ
ครับ
อ่าไปถ่ายต่างจังหวัดแล้วไม่มีสัญญาณไม่มีเน็ตไม่มีแบบว่า ไม่มีอะไรเพราะว่าก่อนหน้านั้นเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้เกิดขึ้นหรือว่า
อาใช่ใช่ๆ
จะมี เหตุการณ์แบบของหล่นหรือว่า
อืมๆ
หม้อแปลงระเบิดนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยครับมันมีแบบเรื่อยๆหลายๆคิวเลย
ใช่ครับ ใช่แล้วครับตามนี้เลยใช่เห็นด้วยเพราะว่าเออบางทีอะมันอาจจะแบบเวลาเขาแบบมี
เยอะมาก
schedule มาให้ว่าจะไปมีแบบถ่ายนี่มันก็จะมีแบบบางครั้งที่มันต้องเลื่อนบ้างเพราะว่าฟ้าฝนบ้างอะไรก็ตามแต่เยอะ
ใช่
อยู่เหมือนกันครับแต่ก็สนุก enjoy กับมันได้
ๆเป็นสิ่งที่แบบควบคุมไม่ได้มันยาก
เวลารู้อะไรก็แบบทำมาฮาๆกันทีหลังมากกว่าว่าแบบเฮ้ยอันนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าให้เลือกฉากที่ถ่ายไปแล้วเราชอบที่สุดพอจะแบบบอกได้ไหมว่าเป็นฉากอะไรอะไรเงี้ย
ได้ครับผมก็สำหรับผมก็จะเป็นฉากที่มีความแฟนตาซีครับที่แบบว่าถ้าจะเห็นในแบบในตัวเรื่องอ่ะมันมีความแฟนตาซีแต่ว่าก็คือมันก็มีการใช้สลิง มีการใช้สลิงเข้ามาเกี่ยวแบบว่าทำให้แบบมีความแบบ ลอยขึ้นก็ต้องไปรอดูว่าแบบมันลอยขึ้นยังไงเพราะว่ามันค่อนข้างเป็นซีนที่สำคัญแล้วก็แบบ
ใช่
มันรวมระหว่างความแฟนตาซีแล้วก็ความ romance
ใช่
อยากให้ไปดู
คือชอบตรงที่ว่าเราไม่เคย ใช้สิ่งนี้อย่างเช่นแบบสลิงทำให้เราตัวลอยขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือก็เลยรู้สึกแปลกดีแล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยรอติดตามดูว่ามันจะเป็นยังไงอะไรอย่างงี้ใช่ครับ
อืม ใช่ครับ
อยากดูแล้วเหมือนกัน
ครับ
ใช่
อ่ะสุดท้ายเราฝากซีรีส์หน่อยจะได้ดูกันตอนไหนช่องทางไหน
ได้ครับได้เลยครับ
ก็ฝากซีรีส์ I Saw You In My Dream เธอฉันฝันเราด้วยนะครับ
ครับผมก็จะ on air อี พี แรกนะครับวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนี้นะครับแล้วก็สามารถรับชมได้ทุกวันพุธเวลา สองทุ่ม นะครับ สามารถรับชมได้สองช่องทางนะแอปพลิเคชัน WeTV แล้วก็ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท วี ที วี ดอท วี ไอ พี นะครับ
สำหรับใครที่มีสิทธิ วี ไอ พี นะครับก็สามารถรับชมตอนอื่นเลยเนี่ยได้ทุกตอนครับ
ใช่
ฝากด้วยนะครับ I saw you
In My Dream ครับ
ครับ
โอเค
ขอบคุณนะครับ